ฝนตกครับฝนตกดูทีมงาน แล้วก็เอาหม้อแบตมาด้วยครับ
ใครถูกเก็บใครเลย
ดูขนาด200วิ่งนะดู เละเละเลยครับ เนี่ย200นี่คือเขาแท็กเขากว้างนะแท็กเขากว้างกว่า แล้วก็เขามีมือโกยช่วย เดี๋ยวเราต้องทั้งเกี่ยวทั้งสี ฝนตกหนักแล้ว เปียกหมด มาถึงรถเกี่ยวแล้วครับเนี่ย ข้างหน้าเละหมดเลย เนี่ยพี่เขาบอกกบทั้งหมดเลยสระทั้งลูกเลยพี่เขาเป็นคนมากบเอง เดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่ในสระแล้วใช่ไหม
ใช่ในสระเลยแล้ว อยู่กับอยู่ในสระเลยแล้วเนี่ย
แล้วเอาดินไหนทมพี่
ก็ดินขอบไง
ดินขอบเวียง
ก็เนี่ยขอบที่แข็งเห็นไหมที่ว่าพี่ยืนเห็นไหม
อ๋อ
ขอบแข็งแล้วก็เหวี่ยงไปมันก็สระแล้วน่ะ ดูนะไปดูตรงมิดขันเลยนะขนาดน่ะ ก็มันก็สระมันขวางอย่างนี้
เลนทั้งหมดเลยนะพี่ ข้างหน้าเละหมดเลยนะ
เอ้าก็สระมันขวางอย่างนี้ไงก็เนี่ยขอบสระนู่นน่ะโน่นปากสระนู่นน่ะเห็นไหมนู่นน่ะนู่นน่ะพี่เห็นไหมนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะปากสระอยู่ป่าปือนู่นน่ะ
ครับ นู่น โอ้เขาบอกว่าลูกเล็กๆสระทั้งนั้นสระยันนู่น
นู่นแหละ เนี่ย สระทั้งนั้นเลยเนี่ยยันนู่นน่ะไล่เนี่ย
เขาบอกว่าลูกเล็กๆไม่ถึงงานเลย
นู่นยันปากไว้นู่นสระทั้งนั้นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ สระหมดเลยเนี่ยปากสระอยู่นี่นี่ปากสระอยู่นี่
เหมือนสระหลวงนี่ลูกละไร่กว่าเหรอ
ใช่ไล่กว่าเนี่ยสระทั้งนั้นเลยเนี่ยไปเนี่ยกบเพลินเลยเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยไหนตะลิงอะ
ฮะ ติดบ่
เฮ้ยพี่ตะลิงอะ
ที่นี่อยู่ข้างหน้าพี่เดี๋ยวไปเอามาให้
ถูกไหม
เล่นตมนะครับเล่นตมตอนนี้รถเราอยู่ในสระแล้วพี่เขาบอกว่าเราอยู่ในสระแล้ว เนี่ยก็ ฮะใครบอกให้เลิกทำอาชีพนี้ดูนะ เขาทำอาชีพนี้ <laughs> วันนี้ก็คือ ไม่ได้สักบาท สรุปว่ามา2 คันนี่ไม่ได้สักบาท แล้วก็มาเสียเวลาอยู่ครึ่งวันเต็มๆแล้วก็ ขอบคุณพี่โมนะครับพี่โมมาดึงนะครับ <laughs> พี่แกเป็นคนกบเองถมเองแกบอกลูกละไร่กว่าไม่ใช่ลูกละงาน ก็มีอะไรก็บอกกันครับคุยกันบอกกันรถเขาจะได้ระมัดระวังจะได้ไม่เดือดร้อน เนี่ยเขากับ เขาเที่ยง
แหละเกือบถึงถนนนั่นแหละสระ
<laughs> เกือบถึงถนน
มันห่างประมาณถนนประมาณ3 เมตรอะขอบสระนะ
โอ้ ใช่เลย
ขอบสระที่ขูดแข็งอะ อันนั้นลงสระทั้งนั้นแล้วนะตอนนี้ลงเริ่มลงสระแล้วนะ
เริ่มลงสระลึก3 เมตร
กลางแล้วข้างหน้าป่ากลางสระแล้วนะ
เพิ่งกบได้ 4 เดือน ดูตัวยูครับ
น้ำออกแล้วเนาะ
ก็อุ่นใจครับมีพี่โม แต่ว่า บ่ ย่านมันอันนี้
สไลด์ลง
ย่านเราไหลอีกนะ เราไม่มีมึงยืนนี่ ตรงนี้เป็นขอบสระ
เอาตัวยูผูกให้แน่นแล้วก็ฝั่งนี้เดี๋ยวเราขี่เกาะได้ เกาะฟันได้ครับ
ลูกทำบาปลูกชายผมดูนะ
อ้าว ไอเลียน ต้องการตัวนี้ หลายดุมแล้ว สองดุมแล้ว ดูดอย่างเดียว
<laughs> หยุดเกาะอย่างเดียวครับ ขึ้นมาก็ต้องไปถอด ต้องไปถอดฝั่งนู้นอีก ฝั่งนู้นตัวยูดึงสลิงไว้อยู่
ตัวไหนนู้นตัวใหญ่นู้น
ดึงปล่อย ดึงปล่อยเด้อ สู้ปล่อย ดูเขามันลากไปหมดเลย ไป ไป ขึ้นลูก ขึ้น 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 โอ้ วู้ ดูครับ เนี่ย เราอยู่ในสระแล้วเนี่ย แล้วก็สลิงสองเส้นจะลากกลับ
ดึงมาฝั่งไหนไหม
เฮ้ย หวาดโฟกัส
<laughs> เขาละใสเอาขึ้นเลยเนาะ โคตรแรงครับ 200 นี่ ถอดออกเลย ถอดออกเลย เดี๋ยวจะกอไหม นี่สิเกาะใส่ปากว่ามันแล้ววะ
เดี๋ยวให้
ฮะ
ม้วนๆ ขึ้นปากเลย
เออ
มันหนักหน่อย